อาคารพาณิชย์ทำเลทอง แหล่งชุมชนสุดฮิตในซอยประชาอุทิศ 27 สำหรับท่านใดที่สนใจหรือกำลังมองหาตึกแถวในซอยประชาอุทิศ 27 หรือที่คนในพื้นที่แถวนี้รู้จักกันดีในชื่อซอยวัดกลางนา เรียกว่าเป็นซอยเศรษฐกิจชื่อดัง ไม่ว่าจะซื้อตึกเพื่อทำธุรกิจ เปิดบริษัท หรือโฮมออฟฟิศ เปิดร้านขายของ รับรองว่าตึกแถวแห่งนี้ตอบโจทย์ทุกความต้องการจริงๆ ซอยนี้ห่างจากปากทางประชาอุทิศหรือกิโล 9 ที่เป็นจุดขึ้นลงทางด่วนหลักของคนย่านนี้เพียง 1.5 กิโลเมตร แวดล้อมไปด้วยสถานที่สำคัญๆ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนอนุบาล ประถม มัธยม มหาวิทยาลัยชื่อดังย่านฝั่งธน อย่างพระจอมเกล้าธนบุรี โรงพยาบาลในเครือบางประกอบ 4 แห่ง รวมถึงห้างโมเดิร์นเทรดหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นโลตัส บิ๊กซี แม็กแวลู ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานี้ห่างจากอาคารพาณิชย์ของเราไม่เกิน 5 กิโลเมตร ซอยประชาอุทิศ 27 เป็นพื้นที่ที่เหมาะกับการลงทุน เพราะซอยนี้เป็นเส้นทางที่สามารถลัดออกไปยังพระประแดง หรือซอยสุขสวัสดิ์ 62 ได้ และยังสามารถทะลุซอยอื่นๆ ในพื้นที่ประชาอุทิศและสุขสวัสดิ์ได้อีกหลายเส้นทาง เราจะพาคุณเดินทางจากปากซอยเป็นระยะทาง 400 เมตร คุณจะเห็นได้ว่าระหว่างทางเต็มไปด้วยอาคารพาณิชย์ 2 ฟากฝั่ง อัดแน่นไปด้วยผู้คนมากมายที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยล้นถนน เรียกว่าถนนซอยนี้ยกให้เป็นพื้นที่ตลาดคนเดินมากกว่าให้รถสัญจรไปมา และจะหนาแน่นสุดๆ ในชั่วโมงเร่งด่วนอย่างช่วงเช้าและเย็น ในที่สุดก็มาถึงตึกพระเอกของเรา อาคารพาณิชย์ 3 ชั้นครึ่ง กลางซอยประชาอุทิศ 27 ที่อยู่ติดกับตลาดคนเดินที่พลุกพล่านที่สุดในซอย ตึกแถว 2 คูหานี้อายุรวม 30 ปี เดิมทีเคยเป็นโรงงานผลิตเหล็กและอลูมิเนียม ทั้งตึกมีโครงสร้างที่แข็งแรง สามารถรีโนเวทพื้นที่ภายในให้พร้อมใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศ โรงงาน โกดังสินค้า ร้านอาหาร ร้านค้ารวมถึงการดัดแปลงพื้นที่ที่พักอาศัยในชั้นต่างๆ ได้อย่างอิสระตามสไตล์ที่คุณต้องการ พื้นที่รวมตามโฉนดที่ดินมีขนาดใหญ่ถึง 40 กว่าตารางวา อยู่ในพื้นที่แขวงและเขตราษฎร์บูรณะ อาคารและที่ดินแปลงนี้ปลอดหนี้ไม่มีภาระผูกพัน ด้านหน้าตึกกว้าง 8 เมตร มีสเต็ปยกพื้นสูงจากถนนเล็กน้อย ประตูรั้วเปิดปิดเป็นเหล็ก 2 ชั้น ทั้งบานสไลด์ด้านข้างและขึ้นลง เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งาน มีความแข็งแรง ทนทานและปลอดภัย เริ่มสำรวจตึกกันที่บริเวณชั้น 1 โถงส่วนหน้าเป็นพื้นที่เปิดกว้าง เพดานสูง ตัดรับกับชั้นลอยด้านหลัง ซึ่งเป็นส่วนของห้องน้ำและพื้นที่อเนกประสงค์ โดยรวมของชั้นล่างนี้กว้างขวาง ใช้งานได้หลากหลาย มองไปที่ผนังฝั่งขวาติดกับห้องน้ำจะเป็นบันไดขึ้นไปชั้นลอย เมื่อเดินขึ้นมาที่ชั้นลอย คุณสามารถมองออกไปที่โถงชั้นหนึ่งได้อย่างชัดเจน เราได้ทำการต่อเติมแบ่งพื้นที่ชั้นนี้เป็นออฟฟิศ 2 ห้อง ติดแอร์และกั้นกำแพงด้วยประตูกระจกอลูมิเนียม ด้านนอกมีห้องน้ำและพื้นที่ครัวแบบกระทัดรัดไว้สำหรับทำอาหารเล็กๆน้อยๆ ต่อกันที่ชั้น 2 เราจะเห็นบันไดจากด้านหน้าตึกพาดผ่านชั้นลอยขึ้นมาที่ชั้นนี้ เป็นอีกหนึ่งทางลัดที่อำนวยความสะดวกในการเข้าออกอย่างรวดเร็ว ชั้นนี้มีพื้นที่เปิดโล่ง พร้อมดัดแปลงเป็นพื้นที่ใช้สอยได้หลากหลาย ที่ด้านหลังมีห้องน้ำและครัวเหมือนกันในทุกๆชั้น เดินต่อไปที่ชั้น 3 ชั้นนี้มีการกั้นห้องไว้ 1 ห้อง สามารถทำเป็นห้องพักได้ด้วย สุดท้ายขึ้นมาที่ชั้นดาดฟ้ามีพื้นที่ที่กว้างขวาง คุณสามารถตากผ้า ทำสวน ปลูกต้นไม้ เพิ่มความร่มรื่นให้กับตัวอาคาร และเรายังได้ดัดแปลงพื้นที่ชั้นนี้เพื่อเป็นที่พักอาศัยได้อีกถึง 2 ห้องใหญ่ และที่ชั้นนี้ยังมีสเต็ปขึ้นดาดฟ้าบนสุด เพื่อชมวิวพาโนรามาโซนถนนประชาอุทิศได้อีกด้วย ตึกแถว 2 คูหาแห่งนี้ มีศักยภาพครบถ้วนให้คุณได้ดัดแปลง ต่อเติม รีโนเวทในสไตล์ที่คุณต้องการ ตอบโจทย์การใช้งานได้หลากหลาย บนพื้นที่ทำเลทอง ในซอยประชาอุทิศ 27 สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่คุณวันที่เบอร์ 089 882 6260 แล้วพบกันนะครับ